ที่ปลายหมู่บ้าน ริมคลองสายหนึ่ง มีเรือนไทยทรงปั้นหยาหลังใหญ่ของขุนเสน ผู้เป็นพ่อค้ามั่งคั่ง เจ้าของสวนมะพร้าวและโรงสีข้าว ผู้คนเกรงใจในวาจาของเขา เพราะพูดคำไหนเป็นคำนั้น ลูกสาวของขุนเสนชื่อเดือนฉาย งามอย่างใสสะอาด ผิวผ่อง ดวงตาสุกสว่างดังชื่อ ผู้ชายทั้งตลาดวังหน้าไปจนถึงท้ายคลอง ต่างชื่นชม แต่หัวใจของเดือนฉายกลับมอบให้ชายหนุ่มบ้านๆ ชื่อกล้า ช่างไม้มือดี หน้าตาหล่อคม แต่ฐานะยากจน อาศัยอยู่กับแม่เฒ่าปานที่ป่วยๆหายๆ ในเรือนไม้เล็กๆ อีกฟากคลอง ข่าวรักของทั้งคู่ไม่อาจหลบหูหลบตาขุนเสนไปได้ เขาเรียกเดือนฉายลงศาลา ถามเสียงเรียบ เจ้ารู้หรือไม่ว่าโลกนี้อยู่ได้ด้วยความมั่นคง ใครจะประคองครอบครัวต้องมีรากฐาน เดือนฉายมองพ่ออย่างอ่อนโยน ลูกเชื่อในน้ำใจและความขยัน พ่อจ๋า กล้าทำงานซื่อถือสัจจะ ขุนเสนหัวเราะน้อยๆ แต่แฝงความจัดเจน สัจจะวัดได้ด้วยมือ ไม่ใช่คำพูด ไม่นาน ขุนเสนให้เรียกกล้ามาพบ เขามองชายหนุ่มตั้งแต่หัวจรดเท้า เสื้อผ้าสอมซ่อสะอาดแต่เก่า กล้าค้อมหัวไหว้ สวัสดีครับคุณลุง อย่าเพิ่งเรียกข้าลุง ข้ายังไม่ยอมรับเจ้า ขุนเสนพูดตรง แต่ถ้าอยากได้ลูกสาวข้า เจ้าต้องพิสูจน์ตัวเองให้ได้ อย่างไรหรือครับ ขุนเสนเหลือบตามองสายน้ำที่เชี่ยวในฤดูฝน คลองนี้น้ำแรง ปีก่อนเด็กตกน้ำเพราะเรือล่ม ข้าคิดมานานว่าควรมีสะพานไม้ให้คนเดิน พ่อค้าหาบ สตรี คนแก่จะได้ไปมา มอบให้เจ้าทำ จงสร้างสะพานไม้แข็งแรง ข้ามจากศาลาพักริมสวนข้าไปถึงท่าน้ำตลาด เสร็จภายใน3 เดือน หากทำได้ข้าจะยกเดือนฉายให้ แต่หากทำไม่ได้ เจ้าจงลืมเสียว่าเคยเอ่ยชื่อข้า กล้าสูดลมหายใจยาว สายตาวูบวาบวัดใจ เขามองสายน้ำที่ซัดสาดเสาเรือน ท้องฟ้าเริ่มมืดด้วยเมฆฝน ถ้าเป็นเพื่อเธอ และเพื่อคนทั้งคลอง ผมจะทำให้สำเร็จครับ ขุนเสนยกมุมปาก พูดง่าย ทำยาก จำไว้ 3 เดือน นับตั้งแต่วันนี้ ลมฝนแรกฤดูพัดหอบกลิ่นดินเปียก กล้ากลับเรือนเล็กด้วยหัวใจหนักอึ้ง แต่ในความหนักมีประกายเล็กๆ แผ่วแสง เขาจุดตะเกียงบนโต๊ะไม้สน ขีดเส้นร่างภาพสะพานด้วยมือสั่นเล็กน้อย คิดถึงภาระ คิดถึงแม่เฒ่าปาน คิดถึงเดือนฉายที่วางมืออุ่นบนแขนเขาเมื่อตอนเย็น ข้าจะไม่ถอย เขากระซิบกับตะเกียงที่ส่องสว่างอยู่เพียงดวงเดียว
รุ่งสางวันถัดมา กล้าหาบเครื่องมือ กบ ไส ค้อน เลื่อย และเชือกปอเดินลุยโคลนไปสำรวจหน้าดินสองฝั่ง เขาใช้ไม้ไผ่ยาววัดความลึกของท้องคลอง เจอร่องน้ำวนที่กลางสายน้ำ เขาจดลงกระดาษ ต้องขึงลวดสลิงนำระยะ ต้องปักเสาไม้เนื้อแข็งลงลึกกว่าปกติ เขาพึมพำคนเดียว ขณะกำลังวัดระดับน้ำ ชายร่างตันในเสื้อผ้าดูเรียบร้อย เดินมาหยุดมองอย่างเย้ยหยัน ได้ข่าวว่าจะสร้างสะพานข้ามคลอง ครับ จะทำให้เสร็จใน3 เดือน ชายคนนั้นยิ้มเอียง ข้าชื่อเพชร เป็นพ่อค้าเรือใหญ่ ข้าค้าข้ามคลองทุกวัน ถ้ามีสะพาน คนก็น้อยลง รีบเรือก็ลำบาก เจ้าแน่ใจหรือว่าไม่ทำให้คนอย่างข้าขาดรายได้ กล้าชะงัก เขาข่มใจตอบด้วยน้ำเสียงสุภาพ ผมเข้าใจ แต่สะพานจะช่วยคนแก่และเด็กให้ปลอดภัย ข้อตกลงของผมกับคุณ เจ้าของฝั่งโน้น เขาเลี่ยงหลีกไม่เอ่ยชื่อขุนเสน เพชรหัวเราะฮือๆระวังไว้ มีคนไม่ชอบให้เจ้าทำสิ่งนี้ ท้ายคำพูด มีหนุ่มสองสามคนที่นั่งอยู่หัวท่าเป่าปี่หยอกเย้า ส่งสายตาไม่เป็นมิตร แม้มีแรงต้าน กล้าก็ไม่หยุด เขาเริ่มเตรียมไม้ กล้าเลือกไม้เต็งรังและประดู่จากป่าชุมชน โดยจะใช้เฉพาะไม้ที่ล้มแล้ว หรือได้รับอนุมัติตัดจากผู้ใหญ่บ้าน เขาแบกไม้กับเพื่อนเก่าสมัยเด็ก ไผ่ ชายรูปร่างผอมแต่แข็งแรง มือพันผ้าสามเหลี่ยม เออ กล้า เอ็งชวนข้า ข้าก็มา คนจนช่วยกันได้มากกว่าที่คิด ขอบใจไผ่ เราต้องทำให้สำเร็จ แล้วแม่เอ็งล่ะ อาการดีขึ้นนิดหน่อย ข้าจะให้เดือนฉายช่วยเฝ้า ไผ่ส่งยิ้มรู้ทัน อ๋อ บ่ายนั้น กล้าไปขออนุญาตผู้ใหญ่บ้าน ผู้ใหญ่ขอรับ ขออนุญาตทำสะพานกลางคลอง ให้เป็นโครงไม้เนื้อแข็งผูกด้วยเดือยไม้ ไม่ใช้ตะปูเหล็กมาก เพื่อไม่ให้สนิมกินในภายหลัง ผู้ใหญ่บ้านลูบคาง คนทั้งหมู่บ้านรอสะพานนี้มานาน แต่ต้องระวังลมหลวงปลายเดือนหน้า น้ำขึ้นสูง เจ้าวางแผนดีๆ ขอรับ กล้าก้มศีรษะ ข่าวเรื่องสะพานแพร่ไปในหมู่บ้าน บางคนเอ็นดูให้กำลังใจ บางคนครหาว่าชายยากจนคิดใหญ่เกินตัว ขณะเดียวกัน เดือนไถแอบยกห่อข้าวเหนียวหมูฝอยมาวางในเรือ กินรองท้องก่อนจะได้มีแรง ขอบใจ กล้ายิ้ม ดวงตาสองคู่สื่อถ้อยคำที่ไม่ต้องพูด แต่ยังไม่ทันข้ามคืน กลับมีเรื่องไม่คาดคิด หมุดหมายระดับน้ำที่กล้าปักไว้ถูกถอนหาย เสาไม้ชุดแรกที่ผึ่งแห้งอยู่หลังเรือน ถูกคนลอบขีดด้วยมีดจนเป็นรอยลึก ไผ่สะบดควันออกหู ใครมันใจคด กล้ากัดฟัน อย่าหัวร้อน เราต้องเฝ้าเวรผลัดกัน เขาตั้งเวรยามสองคน เผชิญหน้ากับความมืดและเสียงจิ้งหรีด ระหว่างนั้น สายฝนเริ่มหนา เมฆทึบครึ้มทั้งคลองอย่างตั้งใจจะทดสอบหัวใจคน
สัปดาห์ที่สอง ฝนหลวงเทลงมาอย่างบ้าคลั่ง น้ำคลองสูงขึ้น1 ศอก กล้ากับไผ่และเด็กหนุ่มในหมู่บ้านสองสามคน ต่อยผู้ขยันขันแข็ง และลำดวน สาวแกร่งแห่งตลาด ช่วยกันปักเสาไม้หัวเสา ชุบยางไม้กันน้ำ เขาขึงเชือกปอจากฝั่งสู่ฝั่งเป็นแนวเส้นกลาง เพื่อกะระยะตั้งเสาอีก10 เอ กับคานรับน้ำหนัก ดึงอีกนิดไผ่ได้ ไผ่ตะโกนแข่งกับสายฝน คานแรกถูกยกขึ้นด้วยรอกแบบบ้านๆที่กล้าประดิษฐ์จากล้อเกวียนเก่า และลวดสลิงที่ขอยืมจากชาวประมง พอคานวางลงบนเสา ยึดด้วยเดือยไม้ เสียงคนเฮกันอย่างโล่งอก แต่ไม่นานความลำบากก็มาถึง ปลวกบ่าขาวโพลนบุกไม้ที่ตากไว้ ลำดวนร้อง ตายแล้วกล้า ดูสิ ปลวกกินเข้าไปแล้ว กล้าทรุดนั่งตรวจอย่างใจเย็น ยังไม่ถึงแก่น โชคดีที่เราชุบยางไม้ไปบางส่วน เดี๋ยวเราต้องคัดทิ้งอันที่โดนหนัก แล้วต้มยางไม้เพิ่ม ต่อยอาสา ผมไปขอยางไม้เพิ่มจากลุงมั่นที่ประตูน้ำเอง ขอบใจต่อย ระวังทางลื่น กล้าเอื้อมมือบีบบ่ากำชับ
ค่ำวันนั้นเมื่อฝนเริ่มซา เดือนฉายถือถังแกงจืดกับผ้าขาวม้าแห้งมาให้ พวกท่านเหนื่อยนัก เช็ดตัวก่อนเถิด ไผ่รับของมาด้วยแววตาล้อเลียน น้องเดือนฉาย ใจดีเหลือเกิน ข้ากลัวสะพานยังไม่ทันเสร็จ หัวใจเพื่อนข้าจะละลายก่อน กล้าสะกิดศอก อย่าเล่นนัก แล้วเขาหันมาพูดกับเดือนฉายเสียงเบา ขอบคุณนะ เดือนฉายยิ้ม แต่เมื่อเธอกลับถึงบ้าน กลับถูกสายตาเข้มของขุนเสนจับได้ ไปให้อาหารคนงานสะพานมาหรือ เจ้าค่ะ พวกเขาหิวและหนาว ขุนเสนวางถ้วยช้อนได้พอดี อดทนต่อความปรารถนาดีของเจ้าไม่ไหวจริงๆสินะ เขาพูดเรียบ แต่ในแววตาเหมือนซ่อนสิ่งหนึ่งไว้ บางอย่างที่ไม่มีใครอ่านออก กลางคืนฝนปรำ เงามืดหลายเงาแอบเข้ามาที่ท่าน้ำ เสียงไม้ถูกทุบดัง ปัง ปัง กล้าและไผ่วิ่งฝ่าโคลนพร้อมคบเพลิงไป เห็นชายสามสี่คนกำลังใช้ขวานชามเสาสะพานที่เพิ่งปักลง กล้าตะโกน หยุดเดี๋ยวนี้ หนึ่งในนั้นหันมา เผยให้เห็นหน้าเพชรพ่อค้าเรือที่เคยข่มขู่ เฮ้อถ้าสะพานเสร็จข้าก็หมดทางหาเงิน เจ้าอย่าหวังสร้างได้หรอก ไผ่พุ่งเข้าใส่ เกิดการยื้อหยุดท่ามกลางสายฝน ชาวบ้านบางคนที่เฝ้าเวรรีบเข้ามาช่วย จนกลุ่มเพชรต้องถอยหนี ทิ้งเสาสะพานที่ถูกเฉือนบางส่วนไว้ กล้าเหนื่อยหอบ มองเสาที่เสียหาย ใจเจ็บปวด แต่เขากลับกัดฟันยืนขึ้น ซ่อมได้ไม่หมดหวังหรอก ชาวบ้านที่มาช่วยต่างพยักหน้า พวกเราไม่ยอมให้คนไม่กี่คนทำลายสิ่งดีๆ เราจะช่วยเฝ้าและช่วยทำ ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ทุกคืนจะมีชาวบ้านผลัดเวรเฝ้าสะพาน กลายเป็นงานของทั้งหมู่บ้าน โดยไม่รู้ตัว
เมื่อฝนซาลง กล้าตัดสินใจใช้วิธีใหม่ เขานำไม้ไผ่มาขึงเป็นแนวกั้นน้ำ เพื่อให้การปักเสาไม่ถูกรบกวน เขาอธิบายแก่เพื่อนบ้าน ถ้าเราขวางกระแสน้ำตรงนี้ เสาจะไม่สั่นจนหักง่าย ต๋อยกับลำดวนช่วยจัดการ ไผ่คอยปีนขึ้นโครงสูง ผูกเชือก
ทุกคนทำงานแข่งกับเวลา เดือนฉายก็ไม่ยอมนั่งนิ่ง เธอลงมาช่วยส่งอาหาร ทำข้าวห่อกล้วยใบตองมาแจกให้ทุกคน คุณหนูไม่เคยลงครัวมาก่อนนะ ต่อยแกล้งแซว เดือนฉายยิ้มหน้าแดง ก็เพราะเขาต้องการแรงใจนี่นา วันแล้ววันเล่า สะพานไม้เริ่มเป็นรูปเป็นร่าง จากแค่เสาเดี่ยวๆ กลายเป็นคานเชื่อม จากคานกลายเป็นพื้นไม้ ทุกครั้งที่ตอกเดือยไม้ ชาวบ้านจะเฮฮากันอย่างมีกำลังใจ แต่พอเดือนที่สองผ่านไป กลับมีข่าวร้าย ไม้ประดู่ที่สั่งมาจากป่า ถูกคนแอบสับเปลี่ยนเป็นไม้เนื้ออ่อนที่ไม่ทนทาน พอขนมากลางคลอง ไม้หักเป็นท่อนๆ ไผ่สบถ เจตนาจะให้เราล้มเหลวแน่ กล้ากลับสงบ เขามองชาวบ้านที่เหน็ดเหนื่อย แล้วพูดเสียงหนักแน่น ไม่เป็นไร เราจะใช้ไม้ที่เหลืออย่างประหยัด และเสริมด้วยไม้ไผ่ซ้อน เราอาจเหนื่อยกว่าเดิม แต่สะพานจะยังคงอยู่ได้ คำพูดนั้นปลุกไฟในหัวใจทุกคน พวกเขายอมทำงานกลางแดดร้อน ลากไม้ทีละท่อน ด้วยแรงกายและแรงใจ 3 เดือนผ่านไปพอดี สะพานไม้ทอดยาวข้ามคลองได้จริง มั่นคง แข็งแรง แม้เด็กๆวิ่งเล่น หรือคนหาบของหนักก็ไม่หวั่น เช้าวันเปิดสะพาน ขุนเสนยืนกอดอกมองจากศาลา เห็นชาวบ้านเดินข้ามด้วยรอยยิ้ม เด็กๆหัวเราะดังไปทั้งคลอง เสียงไผ่ตะโกน สำเร็จแล้วโว้ย ดังแข่งกับเสียงน้ำเชี่ยว กล้าก้มลงกราบพ่อของเดือนฉาย ผมทำตามสัญญาแล้วครับ ขุนเสนมองสะพาน แล้วหันมามองชาวบ้าน ที่พร้อมใจกันโห่ร้องยกย่องชายหนุ่มผู้จนแต่ขยัน น้ำเสียงเขานุ่มลงอย่างไม่คุ้นหู เจ้าทำได้เกินที่ข้าคิด มิใช่เพียงสะพาน แต่เจ้าเชื่อมใจคนทั้งหมู่บ้านให้รวมเป็นหนึ่ง เดือนฉายยืนอยู่ข้างๆพ่อ ใจเต้นแรง ขุนเสนถอนหายใจยาว จากนี้ไป ข้ายอมรับเจ้าเป็นลูกเขยของข้า เสียงเฮดังขึ้นอีกครั้ง เดือนฉายยิ้มทั้งน้ำตา กล้าหันมามองเธอด้วยดวงตาสุขใส เหน็ดเหนื่อยทั้งหลายมลายหายสิ้น สะพานไม้จึงมิได้เป็นเพียงทางข้ามคลอง แต่กลายเป็นสัญลักษณ์แห่งความเพียรพยายาม และน้ำใจของคนทั้งหมู่บ้าน เรื่องราวนี้ถูกเล่าขานไปอีกนาน ว่าชายหนุ่มผู้ยากจน สามารถพิชิตใจพ่อตาได้ ด้วยความขยัน ความจริงใจ และแรงรักที่ไม่มีวันยอมแพ้